Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยนะครับ MG3 ตัวใหม่นะครับลูกค้าสีขาวมุกนะครับมีสลูปให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถปี 2019 ห่างจากรถใหม่ไปเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวเขาเรียกว่าสีขาวมุกนะครับลูกค้าจะว่าเมทัลลิกก็ไม่ใช่นะออกเป็นมีเม็ดมุกให้เห็นอยู่นะครับตัวนี้มีไฟนะครับมีไฟ LED นะครับก็เรียกว่าไฟเพิ่มความสว่างไสวนะครับที่สวยงามนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็ จะมีเฉพาะตัวที่หรูๆหรือว่ารถแพงๆเท่านั้นนะครับมี ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสัญลักษณ์ MG ตัวใหญ่เลยนะครับโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับเป็นรถเขาเรียกว่ารถใช้ในเมืองนะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับมีมิติที่สวยงามนะครับล้อนะครับล้อตัวนี้ให้ยางมา 195/55 R16 นะครับตัวเล็กก็ให้แม็กใหญ่มากพอสมควรนะฮะลูกค้าแม็กขอบ 16 นะครับสีดำตัด โครเมียมนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ MG นะครับสัญลักษณ์สวยงามนะมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกให้ลูกค้าเลี้ยวเรียบร้อยนะครับตัวนี้ถ้ามองไกลๆนะครับมองไกลๆเลย จะคล้ายๆรถ มิติ คล้ายๆรถ ยุโรปแบรนด์หนึ่งแล้วกัน <laughs> คล้ายๆรถยุโรปแบรนด์หนึ่งเลยเหมือนมากเลยนะครับถ้ามองไกลๆนะฮะ มี ไฟท้ายนะครับลูกค้าไฟท้ายตัวนี้ เส้นขนาดใหญ่นะครับดูเป็นมิติสวยงามเลยนะครับสัญลักษณ์ MG3 นะครับลูกค้าตัวนี้เป็น MG3 แล้วก็นี่เลยนะครับธงชาติ ของอังกฤษนะครับ คือรถประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ MG นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ เรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะ ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีซันรูฟด้วยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันมา ฝั่งนี้นะครับฝั่งคนขับนะครับลูกค้า แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า พวงมาลัยนะครับหุ้มหนัง3ก้านให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี โครเมียมนะครับสามารถมี multifunction เลือกเพลงรับเพลงรับโทรศัพท์อะไรแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจนะครับขนาดใหญ่นะสามารถพับได้นะครับตรงนี้นะครับ เรียกว่าสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะฮะ นี่ นะครับ ไม่13,000นะครับ ลูกค้าให้ดูเลยว่าใหม่หรือไม่ใหม่แค่ไหน รถใหม่มากนะครับ ไม่วิ่งแค่ 13,688 กิโลนะครับ ถือว่า ไม่น้อยมากนะครับ ระบบไฟนะครับ ไฟแผงประตูนะครับ กระจกนะครับ อยู่ตรงนี้หมดนะครับ สามารถปรับกระจกเลื่อนกระจกได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวพามาดู Option พิเศษ แล้วก็เครื่องเสียงฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็มีจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับ สามารถ เลือก ไม่ว่าเป็น touch screen นะครับ สามารถ เชื่อมบลูทูธอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ AM FM นะครับ เลือกวิทยุนะครับ อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ นะครับที่สำคัญนะครับ ลูกค้าแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล สามารถ ปรับเพิ่มนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้า ที่สำคัญเลยตัวนี้นะฮะตัวนี้ มีซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูนะครับ นี่นะครับลูกค้า ราคาเบาๆนะครับคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 6,000 ไปปลายๆนะครับฟรีดาวเดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับมีซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยนะครับราคานี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ รถมีซันรูฟเนี่ยต้องมีหลักล้าน up นะครับลูกค้าแต่นี้ MG คันเล็กๆเราให้มาครบคันเลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีขาวนะครับมี texture ตัดคล้ายๆลายสก๊อตนะครับถือว่าสวยงามทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายนะครับไปเดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันห้องโดยสารข้างหลังนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับลูกค้า จากหัวถึงเพดานก็ถือว่าสูงโปร่งโล่งสบายนะครับมีพักแขนให้นะครับเบาะหนังสีดำนะครับเหมือนพูดผิดเบาะกำมะหยี่นะครับไม่ใช่หนังกำมะหยี่สีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับแล้วก็ ตัดด้วยเขาเรียกว่าคล้ายๆลายหมากรุกนะฮะลายสกอตก็ถือว่าทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายนะครับตัวนี้สีดำสวยงามนะครับสบายมากเลยครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกัน นี่นะครับห้องสัมภาระข้างหลังนะครับกว้าง แล้ว สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับลูกค้านี่มีแกง <laughs> มีกองเก็บของให้นะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเวลาฉุกเฉินเราก็สามารถเก็บได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับสัมภาระเยอะนะ สัมภาระเยอะนะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลูกค้า Option พิเศษตัวเล็กแต่ คุณภาพไม่เล็กนะครับ สามารถขนของได้เยอะเลยนะครับ ขนสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะไปเดี๋ยวไปดูหน้ารถกัน เดี๋ยวพาไปเปิดฝากระโปรงนะครับ ลูกค้า หลายคนหาที่เปิดฝากระโปรง MG ไม่เจอนะ ปกติจะเปิดตรงนั้นนะ แต่ว่ารถ MG นะครับ จะเปิดตรงนี้นะครับ ลูกค้า นี่นะครับ เปิดฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งซ้ายนะ บางคนหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ลูกค้า เครื่องเบนซินนะครับ สามารถใส่แก๊สโซฮอล์ได้ 91 95 ได้นะครับ ก็ถือว่าให้ เครื่องมา สมน้ำสมเนื้อนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าให้อัตราการเร่งและการขับขี่ที่ดีนะครับ ในเครื่องบล็อกนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ MG 3 นะครับ ปี 2019 คันนี้นะครับ สีขาวมีสลูป ไฟโปรเจคเตอร์นะครับเขาเรียกว่า สุดยอดเทคโนโลยีเลยนะครับ ราคานะครับเปิดแค่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าถือว่าคุ้มมากนะครับ หายจากรถใหม่ไปเยอะเลย ไม่แค่ 13,000 เท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ คลิปนี้ออกไปรีบเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับ ใครเร็วใครได้ โอกาสหน้ามีคันไหนดีๆ เดี๋ยวไผ่จะนำเสนอรีวิวให้ด้วยนะครับ โอกาสนี้ต้องฝากแฟนเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube Toyota ชัวร์ไว้ด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ ต้อง นำเสนออีกรอบนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ